<laughs> วิ่งไปไหนนะ วิ่งไปไหนนะ วิ่งไปไหน วิ่งนะ เอ้า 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 เอ้าเหมือนกระต่ายน้อยไง โอ้เหมือนกระต่ายน้อยเลย เหมือนกระต่ายน้อยเลยครับ เหมือนกระต่ายน้อยเลยครับผม อืม โอ้ยน่าเอ็นดูจังเลย แม่ลูกคู่นี้แม่เด่นแม่ดีเด่นเลยแหละเนี่ยอืม คุณแม่ดีเด่นแม่ลูกเขาจะพิการเขาก็รักสุดหัวใจเขาเนอะเนาะ อืม อ่า อากิแม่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  ไปไหนครับ ไหนครับผม ไหนครับผม ไหนครับ ทุนน่ะเป็นหยอกกันโอ้ยแม่กับลูก เขา happy นั่นน่ะ หายใจหืดหอดหืดหอดเออ happy หลาย ได้อยู่กับแม่ เอ้าเอ้าเอ้า <laughs> เอาถึงดัดถึงดัดถึงดัดถึงแป๊บผมจับผมจับผมเพิ่งจะตื่นครับ เพิ่งจะตื่นก็จับออกมาเลยจับออกมาหาแม่เขาเลยยัง อาบน้ำสามเวลานะเอาคิดดู เพราะเขาจะ <coughs> เลอะกอตัวอื่นอยู่ ถ้าไม่อาบให้เขาก็จะเหม็นสาบแล้ว แล้วไอ้ขี้มันก็จะโดนแผลเขาไงเราก็ต้องทำ อืมโอ้มีความสุข มีความสุขเอ้ยมีความสุขอ้าว โอ้ยนั่นเอ้าเอ้าเอาเล่นกับแม่เอาเล่นกับแม่ เอาเอาเอาเล่นกับแม่โอ้ย โอ้ยเด็กน้อยน้อยเล่นกับแม่ก็เป็นเนาะ อืม เอออู้ <laughs> โอ้เขามีความสุขมากเลยคุณนะแม่พระกตีดากพระบ้าอยู่คุณนะเออมีความสุขเว้ยได้อยู่กับลูกมีความสุขจังเลย เอ้าเอ้า ไปไหนอย่าใกล้แม่นะ อืมแม่เป็นห่วง หาแม่เร็ววิ่งหาแม่เร็ว หาคุมใบไม้เอ้าเอ้า ไม่เหมือนกระต่ายจังเลยล่ะ หืม หนูมีความสุขมากเลย หนูมีความสุขเลยลูกหืม อ่ะหนูมีความสุขโอ้ได้ออกบ้านมีความสุขเว้ย ไอ้พวกตัวรุ่นเดียวกันนะนะพวกพี่ๆเขานะไม่เอาออกนะเพราะว่าวิ่งเร็วมากวิ่งจับไม่ทันน่ะ วิ่งปี๊ดเขาในป่าสิคอยร้องหายตายเลยแหละ เออลูกฉันหายฉันไม่ได้นะก็เลยไม่ได้เอาออกมา ใช่เหรอเอาเอา ถึงบดถึงบดถึงบดถึงไปหามามีไปลูกไปหามามีเด้อ ก็จะมามีมาเดียวไปหามามีใจไปหามามีหนูใจไปเยอะไปเยอะไปตุ๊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 มา มามา มา เขาคุยกับลูกเขา เอ้า <laughs> น้อยๆก็แล่นเร็วตัวนี้โอ้ เออเออวิ่งเร็วอยู่เลยลูกเออโอ้โห อืม อืมหอมกันหอมกันกอดกัน โอ้ยเขาหักลูกเขาคัก อืม อ่ะใกล้ๆให้แม่เลียดากให้น่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 ไม่ทำ อาบน้ำให้ทุกตัวแหละตั้งแต่ตีสี่นั่นอาบทุกตัวเลยหกตัวนะ ลูกเขาหกตัว ลูกแมวจรน่ะนะ อืม <laughs> เต้นดองแดงดองแดงอยู่นะเว้ย อ้าว โอ้ยุง ยุงกัดข่อยพี่น้อง เยอะ ยุงมาหลายเถอะล่ะ เอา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  เอา วิ่งทำไมทำไมไปหาแม่เธอไป ไปหาแม่เจอเดี๋ยวไปหาแม่เจอเดี๋ยวไป หาแม่ไป หาแม่เด้อแม่ชมไปไอ้ชมน้อยหนูจะซื้อน้องอะไรนะ น้องอะไร น้องวิกกี้ไหมวิกกี้ อ่ะวิกกี้ หืม วิกกี้เออวิกกี้ ก็แต่เขาเป็นผู้ ผู้ชายนะ วิกกี้นะผู้หญิงนะต้อง มิกกี้ มิกกี้เนาะ มิกกี้ไหมชื่อมิกกี้ไหม น้องมิก มิกกี้ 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 <laughs> ชื่อมิกกี้ไหมล่ะ ชื่อมิกกี้ไหมล่ะ มิกกี้ไหมครับผม อืมโอ้